อยู่แล้วเลยขาก็เป็น
เป็นไรดอก
น็อตครึ่งอ่ะน็อตครึ่ง
เราใส่สองอย่างนะ
แล้ว
ใส่พริกแกงสองอย่าง
อันนี้ข้าวซอยไก่นะ
ครับ
เขาจะว่าเรา สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้พวกเรามาทำงานพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกหนึ่งวันนะตอนนี้ก็ เพิ่ง ทำกับข้าวกันไปนะลูกค้าเพิ่งบุกกันไปตอนนี้มีเวลา
วันอังคารที่ไม่มา
ตอนนี้ก็มีเวลากันนะครับพักผ่อนแป๊บนึงนะครับเพิ่งทำกับข้าวเสร็จให้ลูกค้าแต่ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะวันนี้วันอาทิตย์นะครับอากาศข้างนอกนี้หนาวมากเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูที่ขายดีวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับจะถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
มีลูกก็จะประมาณนี้แหละ
ลูกชายก็หล่อ เหมือนแม่เลย หล่อมาก มีสมัคร
โอ้ทำไมผู้ลูกพี่เจี๊ยบมาทำไมไม่บอกจะได้กระเป๋ามาให้
อ๋อแล้วเมื่อกี้ก็เขาก็ยืนได้อยู่
แต่ไม่ได้กระเป๋ามาไง
อ๋อ
จะรู้ไหมว่านางมาเห็นพี่เจี๊ยบ
นางมานางก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนางก็จึงมาบอก
นี่นางจะมาเอารองเท้าไง
นางจะมาของเขา อีแม่ลืม
ก่อนจะขายกระเป๋าเอารองเท้าไปก่อน
อีแม่ลืม
ได้อยู่
คนมาขาย
แล้วนางอยากได้เออนางอยากได้
F มาได้เหรอ
ก็บอกเออเดี๋ยวซื้อ พี่เบิร์ดมีเพราะมันไม่มีแล้วในเน็ตอ่ะ พี่เบิร์ดมีในเน็ต
สวัสดีกันอีกครั้งนะครับทุกคนวันนี้นะ ก็มาทำงานกันอีกแล้วตอนนี้เรากำลัง เชฟเขากำลังทำกับข้าวอยู่นะครับอันนี้ผัดเส้นนะครับผัดให้เด็กนะครับ เป็นผัดเส้นเฉยๆนะผัดเส้นผักไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ก็เป็นผัดเส้นผักธรรมดา สำหรับเด็กนะเราก็ทำเหมือนผู้ใหญ่เหมือนกันแต่เพียงแต่ไม่ใส่ เนื้อสัตว์ลงไปแค่นั้นนะ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะเป็นอาทิตย์นะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ ใส่จากใส่
ได้ยินว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปใช่ไหมพี่เลยพูดเคยได้ยินว่ากำลังใจในการใช้ชีวิต ตอนแรกคิดอยู่ว่าเกี่ยวอะไรวะ
กำลังใจในอะไรนะ
ในการใช้ชีวิตออกมา
ฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะครับตอนนี้ยอด Subscribe ของเราก็เพิ่มขึ้นแล้วเรื่อยๆนะแต่ว่า ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ ด้วยนะครับ ก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับเราไม่เน้นอะไรมากมายเน้นที่การทำงานในแต่ละวันแล้วก็เมนูในแต่ละวันที่ลูกค้าสั่งนะครับ ก็การทำงานของเราที่ร้าน ในแต่ละวัน เป็นไง
กระชอกไปทางกล้องเลยจ้ะ
ครับ
เห็นแล้วเนาะ
ใช้ได้อยู่กินละมุดมี กินละมุดหน่อย
นี่นี่แหละ
เนี่ย
ไม่ใช่ตลกนี่หรอ
กินละมุดมีกินละมุดอยู่
เรามาดูเมนูต่อไปกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่เห็นก็ซ้ายมือนะครับ นี่เพิ่งทำไปเป็นพะแนงนะ
พะแนงเต้า
เป็นพะแนงเต้าหู้นะครับแล้วก็แกงเขียวหวานเต้าหู้นะครับเหมือนเดิมนะลูกค้าสั่งเต้าหู้ เป็นปกติของทางร้านเลยนะครับสำหรับเมนูเต้าหู้เนี่ยออกเยอะมากเลยนะ เรามีมะเขือพวงด้วยนะครับสำหรับ แกงเขียวหวานแต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาไม่กินเราไม่ใส่ดีกว่า
มีแต่มะเขือเปราะครับ
เราใช้มะเขือเปราะแทนนะ
หมูเป็น
แล้วก็ อันนี้เป็นพะแนงนะครับพะแนงเต้าหู้
ดูเสื้อพี่เจี๊ยบ
นี่ก็เป็นแกงเขียวหวานเต้าหู้นะ
เห็นเป็นรูปหมูใส่แว่นมั้ย
พี่เจี๊ยบแขกไปไหนล่ะ
เขา เป็นจังเลย
ดังค่ะดัง
ตั้งหลาย หลายอย่าง
ไม่กี่อย่างแล้ว
53 34
ตอนนี้เรากำลังเรียงสเต็กไก่นะครับ เราหมักสเต็กไก่ไว้ ก็เสียบไม้นะครับ อันนี้แล้วเราก็เอามาเรียงในถาด เพราะว่าเราจะเอาไปใส่ตู้โชว์ไว้ข้างหน้านะครับ อันนี้เราเอาออกมาละลายไว้แล้วนะครับ พอ เราเสียบไม้เราก็ไปแช่ในช่องฟิตไว้นะครับ พอจะใช้เราก็ออกมาละลาย แล้วก็มาเสียบเป็นไม้เป็นไม้แบบนี้ครับ เอาเรียงใส่ถาดให้สวยงาม แล้วก็ไปโชว์ที่ หน้าตู้หน้าร้านนะครับ นี่เจเขาก็จะตกแต่งนิดหน่อยให้มันเสียบให้สวยงามนะ ดูให้สวยงามอุ้ยใหญ่มากเลยเนาะ
อืม
<laughs> นี่4 ชิ้นก็กินอิ่มแล้วนะครับเนี่ย ใหญ่มาก เมนูนี้คืออะไรเจ๊
แกงแดงเนื้อครับแกงแดงเนื้อครับซีอิ๊ว
ยังไม่ได้ที่
ผัก เดี๋ยวเหลือแต่เส้นอย่างเดียว
เส้นจาก
เส้น ผัก ซีอิ๊วผักครับ
รู้ว่าอันนี้มีผัดไทยสอง ไทยใส่กรอบ
แกงแดงเนื้อตามต่อด้วยผัดซีอิ๊วนะเมนูนี้
ประมาณ
ช่วงนี้เราต้องตรวจแขกนะครับ ตรวจในการฉีดวัคซีนของแขกทุกคนที่มานั่งกินในร้านนะครับ ถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนมาเราไม่อนุญาตให้ นั่งทานในร้านนะ ทุกคนต้องฉีดวัคซีน ครบ2 เข็มนะครับ ถึงจะเข้ามานั่งกินในร้านได้นะครับ ถ้าไม่ได้โชว์เราก็ไม่อนุญาตให้กินนะ เมนูนี้เป็นแกงกะหรี่เต้าหู้นะครับ เห็นไหมครับว่าเต้าหู้อีกแล้วเมนู
ขายแต่เต้าหู้ คนชอบกินเต้าหู้
ขายแต่เต้าหู้นะทุกวันนี้เต้าหู้ออกเยอะมากเลยนะครับ เป็ดไม่ค่อยออกเท่าไหร่มีแต่เต้าหู้นะครับ
เต้าหู้ออกเยอะมาก
เต้าหู้ออกเยอะมากในแต่ละวันสั่งทุกวันเลยนะครับเต้าหู้
วันละ
เอา เอายังไงเหรอ
มาไปไปไป สินมั่นคงพันไทย มาเร็วกินเร็ว
ดูไหม
มาเราก่อนนะ
แม่ไม่เอา
แล้วพี่เจ๊ก็เอานี้ไปใส่ให้หมด
อันนี้ผัดอะไรป๋า
อันนี้ราดพริกครับ ราดพริกเต้าหู้ราดพริกไก่กรอบ
ใช้สองที่ราดพริก
สองที่ครับ
ทางเต้าหู้แล้วก็ไก่กรอบที่หนึ่งเต้าหู้ที่หนึ่งนะครับราดพริกของเรา
SOS SOS
ว่า
ผมข้าวไม่กด
ใช่อ่ะ
ใคร
อืม
เดี๋ยวแค่นี้
อืมเจี๊ยบ
อะไร
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
<laughs>
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ลุมเลยพี่เจี๊ยบลุม
ไม่ลืมใส่น้องกันไป
แป๊บเดียว10 นาทีก็เสร็จแล้ว
ใช่
มาแล้ว
ข้าวมามันก็บอกว่ามีแต่ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ
มีไปก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะคะวันนี้
ตอนนี้เรามีปัญหานะครับ เพราะว่าเราหุงข้าวแล้วเราลืมกดนะครับนี่
ฝีมือพี่เจี๊ยบอ่ะ
เป็นความผิดของเบิร์ดนะครับ หุงข้าวแล้วไม่ลืมกดหม้อนะ
บอก
ข้าวหมดพอดีนะเพิ่งรู้สึกตัวตอนที่ข้าวหมดหม้อนะครับ ตอนนี้มาลุ้นกันว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ จะรอดหรือไม่รอด
ป๋าอาจจะไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่แต่เบิร์ดจะลุ้นลุ้น
เรามาดูบรรยากาศข้างนอกกันนะครับว่า ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มวันอาทิตย์นะเป็นยังไงบ้างนะครับ คือวันอาทิตย์ทางนี้เขาจะปิดหมดเลยนะครับร้านค้านะ จะปิดหมดเลยนะแทบจะไม่มีเปิดนอกจากเป็นร้านอาหารนะครับนอกนั้นก็ปิดหมดเลย ดูถนนเงียบเลยนะครับตอนนี้ เงียบเลยไม่มีคนเดินเลยนะ นี่คือภาพบรรยากาศข้างนอกร้านนะครับวันนี้วันอาทิตย์ตอนประมาณ 2 ทุ่ม ทุกอย่างเงียบมากนะครับ ก็จะมีคนเดินบ้างร้านค้าก็ปิดหมดนะ ปกตินี่ถนนเส้นนี้คือวันธรรมดานี่คนเยอะมากรถเยอะมากนะคนเดินกันตรึมแต่ว่าพอเป็นวันอาทิตย์แล้วทุกอย่างก็จะปิด ไปตาม ระเบียบเขานะครับคือร้านค้าจะปิดทุกวันอาทิตย์นะ นี่ก็เงียบเลย อันนี้คือมันภาพบรรยากาศหน้าร้านของเรานะครับ มีป้ายหน้าร้านนะครับ นี่